อันเนี้ยที่กำลังฮิตใน TikTok รู้ไหม เนี่ยสังเกตว่ามันจะแน่นกว่ากันนะเห็นไหมแบบใช้งานทนๆหน่อย เสร็จไปเรียบร้อยคือการประกอบนะครับที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วดูการต่อแล้วกัน
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้ได้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะวันนี้ก็พบกับผมดร๊ากอาย Channel วันนี้เรามี challenge อีกแล้วก็คือแบบอันเนี้ยที่กำลังฮิตใน TikTok รู้ไหมคืออะไร มันคือไฟที่ผมขึ้นต้นคลิปอ่ะมันเป็นไฟวิ่งใช่ไหมปกติแล้วเขาจะใส่ประมาณพวกกระบะซิ่งหรืออะไรนะแบบพวกรถเก๋งประมาณเนี้ยแต่เราจะมาใส่มอเตอร์ไซค์เนาะคือแบบฮิตมากเลยใน TikTok เนี่ย อันนี้จะสั่งมาจากต่างประเทศนะรอประมาณ10 วันได้ ราคาก็100หรือไม่ถึง100ไม่รู้นะประมาณ100นี่แหละ ตัวนี้จะเป็นสีส้มโอเคเดี๋ยวมาดูวิธีการต่อแล้วกันอันนี้คือผมลองติดแล้วนะทุกคนน่าจะเห็นต้นคลิปนะว่ามันสวยขนาดไหนแล้วก็เป็นสีส้มเอ้ยไม่ใช่ดิสีแดงแล้วก็เวลาติดไฟเลี้ยวจะเป็นสีส้มนี่มาดู อันนี้คือการประกอบนะครับที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วที่ผม คิดได้มาดูการต่อแล้วกัน การต่อนะ เดี๋ยวผมจะให้เครดิตช่องนี้แล้วกันนะจะได้แบบไม่งงนะเดี๋ยวแบบผมแบบสอนงงเนาะผมก็ดูมาอีกทีจากช่องนี้เดี๋ยวขึ้นให้แล้วกัน นี่
นี่นะครับ
ก็ขอบคุณช่องนี้นะดูแล้วกันเริ่ม
ตอนแรกเราก็ถอดน็อตตัวนี้ กับตัวนี้ออก แล้ว แล้วก็ดึงออกมา ดึงออกมาปุ๊บ สายของไฟเลี้ยว จะมี3เส้นมี ดำแดงเหลือง สายสีแดงของไฟก็เอามาต่อเข้ากับสายสีดำของไฟเบรกนี่ไฟ ทั้งสองเส้นเลยสองข้างเลยซ้ายขวา ทีนี้ฝั่งขวา สายสีดำนี่ก็ต่อเข้าสีเขียวของไฟเลี้ยวฝั่งขวา สีเหลืองก็ต่อเข้าสีฟ้า สีแดงนี่ก็มาเข้าไฟเบรก ฝั่งซ้ายก็สีเหลืองก็เข้าสีส้มสีดำก็เข้าสีเขียวเหมือนเดิม นี่ง่ายๆ นี่เสร็จก็จะประมาณนี้เปิดไฟเลี้ยวหน่อย
น่าจะพอดีแล้วประมาณนั้นแหละครับวิธีการต่อนะก็คือเขาบอกสีดำเหลืองให้อยู่ฝั่งนี้ใส่ขั้วเขียวอะไรต่างๆเนาะก็ตามที่น้องเขาบอกเลยก็คือแบบผมก็ดูมาประมาณนั้น แล้วก็เสร็จแล้วนะเราก็ต่อเสร็จไปเรียบร้อยนี่มาดูประมาณนั้นประมาณนี้เลย โอเคหลังจากนั้นนะ เราก็ได้ทำการ มัดตรงนี้เห็นไหม มัดตรงนี้ ของเดิมนะอันนี้ของเดิมคือผมไปแปลงมาแล้วแหละ เนี่ยของเดิมมันจะมีกาวสีฟ้าๆเห็นไหมอันนี้คือกาวนะมันมีกาวในตัวไว้ทุกคนผมก็ทำการ ตัดทิ้งแกะออกแล้วก็ตัดทิ้งทำให้ มันไม่มีกาวใช่ไหมแล้วก็เห็นเป็นไฟเลย ต่อมาผมก็เอา 3M นี่ 3M ตัวนี้ติด ก็คือกาวตัวเนี้ยมันเอาไม่อยู่ไว้ทุกคนตัวเนี้ยมันเอาไม่อยู่ก็คือติดแล้วมันหลุดอ่ะ นี่นะติดตรงมุมนี้นะติดขอบเนี่ยเฟรมรถจะได้แบบประกบให้มันแน่นขึ้นนะประมาณนั้นเดี๋ยวเรา warp ไปตอนที่แบบผมติดอันนี้เสร็จดีกว่าเนาะมาดูกันว่ามันจะเป็นแบบไหนแล้วก็ตอนใส่รถมันจะสวยขนาดไหนนะ ไป เนี่ยสังเกตว่ามันจะแน่นกว่ากันนะเห็นไหม ทีแรกผมก็ติดเสร็จแล้วแหละแต่ว่ามันหลุดไง ใช่ก็เลยมาทำแบบนี้ให้ดูแล้วกันเนาะ จะได้แบบใช้งานทนๆหน่อย เสร็จเรียบร้อย สายไฟก็เก็บประมาณนี้นะครับเก็บไว้ในช่องเนี้ย เป็นไง สุดจัดเนี่ยทรงก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเสียบกันดีกว่า ไม่ใช่ดิเอาไปต่อ กิ๊บกิ๊บ เดี๋ยวเปิดเช็คก่อนเนาะว่ามันติดไหม ดูท้าย แงบ เนี่ย ติดไฟเลี้ยวนะ นี่วิ่งด้วย ทางนี้ เป็นไง เงียบโอ้ยแต่ไฟตรงนี้เราเป็นสีน้ำเงินเนาะ แต่ก็ได้อยู่ เอาไหม มันจะวิ่งนะตึ๊บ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  เขาสวย ประมาณนั้นเดี๋ยวเราไปประกอบกันดีกว่าเนาะมาดูกันว่าเฟรมเวลาใส่เฟรมอ่ะมันจะสวยขนาดไหนปะ เดี๋ยวว้าไปก่อนเดี๋ยวว้าไปกันเลยไปนี่มาดูนี่ผมมีเกร็ดความรู้นิดหน่อยนะก็คือแบบถ้าลองตรงนี้นะ ถ้าเราเอาแหวนประมาณเนี้ยมาลองตรงเนี้ยมันจะทำให้ไฟท้ายนิ่งเว้ยมาดูกันว่าจะช่วยได้ไหม โอเค เดี๋ยวขอตัวขันน็อตก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถ่ายดูอีกรอบมาดูความนิ่งเวลาเราลองแหวนเนาะ อันนี้คือความนิ่งนะไม่มีกึกๆแบบเนี้ย อันนี้ ก็คอนเหมือนกันแต่ว่ามันไม่สั่นแรงไงมันแบบมีความ soft มี rebound ด้วย โอเคเดี๋ยวขอตัวประกอบก่อนเดี๋ยว warp ให้ดูอีกรอบไป warp หลายรอบแล้วนี่และนี่ก็เป็นการประกอบนะมาดู มันจะเหลือติ่งตรงนี้ใช่ไหมมันจะใหญ่ๆอ่ะมาดูกันว่ามันจะปิดมิดหรือเปล่า นี่นะอันนี้คือประกอบข้างๆแล้วดูไล่มาจากข้างๆมันก็จะ โผล่มาประมาณนี้เป็นไงด้านนี้ก็จะเท่ากันนะครับติดกาว 3M นะ เราก็จะประกบด้วยตัวนี้ โอเคก็ประมาณนี้แหละเวลาขันน็อตเป็นไง ไอ้ติ่งตรงนี้มันก็จะหนีบพอดีนะเห็นไหมไม่มีเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูตอนเปิดไฟดีกว่า ติดหรือเปล่า เอ้าข้างนี้มัน รวนๆวะ เป็นไง มันจะไหลนะฟึบฟึบฟึบ ประมาณนี้แหละวิธีการต่อก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เว้ยผมมีปัญหาหนึ่งคือแบบเนี่ยซูสีเนี่ย ทุกคนดูดิ นี่วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่แบบมันเป็นการลบรอยเว้ยเวลาซูสีอะไปขูดอะไรสักอย่างเนาะแล้วเราอยากลบรอยประมาณเนี้ยมาดู ขูดให้ดูเลย อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันใช้ได้จริงไหมก็จะมาลองให้ทุกคนดูเนาะ เป็นน้ำยารีเฟกอันนี้ผมสั่งมาประมาณ เซตนี้นะประมาณ690 บาทเดี๋ยวมาลองกันตัวนี้จะเป็นลบรอยของรีเฟกตัวนี้จะเป็นทำให้แบบชุดสีที่เก่าๆอ่ะกลับมาเงาอีกครั้งเนาะ ตัวนี้เป็นน้ำยาล้างรถ โอเคเดี๋ยวมาลองตัวนี้มาดูใกล้ๆนี่นะมาดูรอย นี่ใครสนใจนะก็สั่งได้ที่นี่เลยถ้ามันลบออกนะก็ลองไปสั่งใช้กันดูนะครับตอนนี้ก็ประมาณ200-300หรือเปล่ามันเป็นงานดีไงโอเคมาดูกัน อันนี้จากผู้ใช้จริงนะผมไม่ได้ขายนะ ไม่ต้องมาสั่งที่ผมนะ เนี่ย ดีจริงเปล่าไม่รู้จะลบออกไหม นะครับ ประมาณนี้หายเลยนะเห็นไหมเห็นรอยไหม ก็คือตอนนั้นผมขูดเนาะแล้วก็มันจะแบบผมว่ามันน่าจะละลายแลกเกอร์นะ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้เช็ดด้วย โอ้ เหมือนสบู่เลยว่ะ อันนี้คือเพิ่มความเงานะ นี่นะเดี๋ยวมา โอ้ ดูความประกายทุกคนเห็นไหม ยีด วิบเลย บอกเลยว่าถ้าใช้ตัวนี้นะถ้าเราไปลองแบบฉีดน้ำยาเคลือบเงาดร๊ากอายอ่ะคือแบบโคตรเงาอันนี้แนะนำสำหรับคนที่แบบชุดสีแบบเก่าแล้วนะแล้วก็ใช้มานานแล้วก็แบบอยากให้มันกลับมาเงาอีกครั้งแล้วก็อยากลบรอยเนี่ยตัวนี้สามารถลบได้สำหรับรอยที่แบบไม่ค่อยลึกเนาะแต่ว่าถ้ารอยลึกๆมันก็ไม่น่าจะออกเท่าไหร่นะ ตัวเนี้ยแต่ว่าใช้ได้อยู่นิดนึง แล้วก็ตัวนี้แนะนำเลย นี่เงารีเฟกทุกคนลองไปใช้กันดูนะครับสนใจก็ลองไปสั่งที่เพจกันดูนะ น้ำยาตัวเนี้ย เงานะดูดิ มันก็ซื้อสีใหม่นะแต่ว่ารู้สึกว่ามันเงาขึ้นนะใช่ไหม ประมาณนี้ใครสนใจก็ไปสั่งที่เพจเขาดูนะตัวเนี้ย คืออันนี้ผมสั่งมาลองกับตัวเองนะแล้วเขาก็มีส่วนลดให้ ก็ประมาณนั้นใครสนใจก็ลองไปสั่งดูเผื่อมีส่วนลดจากช่องดร๊ากอายเนาะประมาณนี้ ตัวนี้ลบรอย ตัวนี้เพิ่มความเงาแล้วก็ฟื้นทำให้สีรถสดขึ้น กลับมาเงาอีกครั้งหรือเปล่าประมาณนั้น ใช้กับรถเราไหม เดี๋ยวหาว่าไม่ใช้กับรถจริงนี่มาดู เอาคันไหนเอาคันนี้ไหมรถแม่ดิ เงาไหมนี่ ก็เงาอยู่นะ เอาด้านหน้าดีกว่า นี่แต้มๆไว้ ต้องขัดไหมนี่ ประมาณนั้น แล้วก็นี่ ผ้าที่เขาแถมมา เธอใส่แว่นยัง
ไม่แสบตา
โอ้ ยีดรถไม่ได้ล้างกลับมาเงาอีกครั้ง เย้รถไปนานแน่นี่ โอเคก็ประมาณนี้ถ้าใครอยากทำไฟก็ผมมาสอนแล้วนะแล้วก็แถมด้วย น้ำยาที่สั่งมาลองอ่ะ คือเราแบบเป็นสายทำรถไงเราก็ต้องมีอุปกรณ์ประมาณเนี้ยเพิ่มความเงาให้รถแล้วก็มีน้ำยาลบรอย ประมาณนี้แหละ โอเคมาดูไฟอีกครั้งแล้วกัน งานก็ประมาณนี้นะคือตอนนี้ผมยังไม่ประกอบให้สมบูรณ์นะ ทุกคนดูดิโช้คไม่มี โช้คหายแต่ว่าเรามีอาร์มขายนะเห็นเนาะเนี่ยตัวเนี้ย ประมาณนี้เรามีอาร์มขายไว้ทุกคนสนใจสั่งได้ตอนนี้รอโช้คอยู่เพราะว่าเราจัดโช้คใหม่ไปก็คือโช้คแก๊สราคา 2,000 กว่าบาทประมาณนี้ คลิปนี้ก็สาระนิดหน่อยเนาะเป็นตามกระแสของ TikTok อ่ะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มีแล้วก็คอมเมนต์ให้อยากให้ทำเลยก็ คอมเมนต์ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็ไปแล้วจุ๊บ ดูไปไง ติ๊ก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  เยสมันมืดอ่ะ มันไม่มืดนะ ประมาณนี้ไป